ท่านเทวดามาแล้วเทวดามาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว ขอเชิญท่านเทวดา เสวยน้ำชาเป็นสิริมงคลอ้าว ถึงการเวลาแห่งการโปรดสัตว์ ไว้ใกล้ ชื่ออะไรดังๆ
ชื่อนางสาวสิริพัฒน์สุนทรานุวัฒน์เจ้าค่ะ
ปัญหาคืออะไร
ต้องการมาสื่อถามถึงแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเจ้าค่ะ
แม่เป็นไรจ๊ะ
แม่ป่วย เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนครนายกค่ะ
ตายไปกี่ปีแล้ว
ตายไปหกปีแล้วค่ะ
หกปีแล้วอ่าตายด้วยอายุเท่าไหร่
อายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ ตอนนี้ก็แปดสิบปีค่ะ
อ่าท่านเทวดาจะถามถึงแม่ที่ตายไปแล้วชื่อนะชื่อนาง
สายหยุดสุนทรานุวัฒน์ค่ะ
สายหยุด สุนทร
สุนทรานุวัฒน์ค่ะ
สุน สุนทรานุวัฒน์
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรตายไปหกปีแล้ว
ชื่อสายหยุดใช่ไหมท่าน
สายหยุด
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
เจ็ดสิบห้าปี
เจ็ดสิบห้า
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
หกปีเจ้าค่ะ
หกปี
ตายด้วยโรคอะไรแล
ป่วยเจ้าค่ะ นอนตายที่
ป่วยด้วยโรคอะไรเอ่ย
อ่า ไม่ทราบเจ้าค่ะ โรคชรามั้งเจ้าค่ะ
ทำอาชีพอะไรหนอ
อ่า ทำสวนทำไร่รับจ้างเจ้าค่ะ
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ทำเจ้าค่ะ ทำอยู่เป็นเนืองๆเจ้าค่ะ
ทำไร่ทำสวนทำสวนอะไรเอ่ย
อ่า แต่ก่อนท่านทำสวนกล้วยเจ้าค่ะ
มีมะพร้าวด้วยไหมเล่า มองเห็นสวนมะพร้าวมากมายนั่นแหละนะเคยอยู่สวนมะพร้าวมาหรืออะไรคะ
ใช่เจ้าค่ะ ตอนแม่ของ คือยายของ ของลูกอะค่ะ มี สวนมะพร้าวเจ้าค่ะ
มี
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนาจิตนี้ยังผูกมัดนั่นแหละครับยังอยู่ในสวนหนาแหละท่านแน่
อยู่ในสวน
สวนมะพร้าวด้วยสิจิตใจชะไหนนี่หรืออะไรหนาอยากอยู่กับธรรมชาติกลับคืนสู่คราอยากจะเป็นเช่นนั้นหนาดังเดิมนั่นแหละเอ๋ย
อืม
ตกลงจะให้อยู่ในสวนหรืออยากให้ไปเกิด
ลูกต้องการแก้ไขให้แม่ไปเกิดเจ้าค่ะ
ให้ไปเกิดแล้ว
สายหยุดได้ยินไหม เขาจะใส่ให้เกิดนั่นแหละหนาไม่มาควรหมกมุ่นตรงนี้ครามุ่งสร้างบุญกุศลหนาไปเกิดใหม่แล ติดใจอะไรนักหนากับลูกมะพร้าว จะเฝ้าทำไมเล่าสวนเอ้ยชอบติดใจธรรมชาตินี่แหละนะไม่ต้องยุ่งกับผู้คนใหม่ละครา อยู่ตรงนี้หนาดีแหละท่านแล
ก็ไปเกิดใหม่แล้วไปบำเพ็ญด้วย เป็นผีเฝ้าสวนไม่มีประโยชน์อะไรล่ะ
ไปเกิดดีกว่าค่ะเอาบุญหนาบำเพ็ญเพียรถ้าดื้อมากมายเดี๋ยวจับไซลงนรกให้จบสิ้น
อ่า ไปเกิดจะได้สร้างบุญบารมีได้
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนา ยอมตกลงแล้วแหละสิครา จะไปเกิดใหม่หนาก็ได้นั่นแหละ
อ้าว ต้องทำอย่างไรบ้าง
ท่านเอ๋ยต้องบวชให้นั่นแหละ ให้นางแท้สายหยุดนี่แหละนะ ได้เห็นคุณธรรมนำหน้าครา บุญเก่าหนาเคยทำแหละท่านแท้ แต่ปัญญาไม่ค่อยส่องให้เกิด จึงไม่เกิดผลกับตนนั่นแหละหนอ จิตยังยึดยังติดนี่แหละพอ ถูกหลอกหนอให้เวียนว่ายตายเกิดไม่จบแล
อ้าว ต้องใช้เวลาบวชกี่วัน
ควรให้บวชสายหยุดท่านเอ๋ยให้จบเลยห้าสิบวันนั่นแหละนะได้ไหมเล่าครา
พร้อมเจ้าค่ะ
ได้เลย
ถ้าเช่นนั้นหนาท่านเอ๋ย นำเครื่องบวชเลยแหละหนาชุดขาวสองชุดแหละคราหนังสือสวดมนต์หนาสองเล่มแลพร้อมกระทูบเทียนด้วยท่านเอ๋ยดอกบัวบวชเลยด้วยนั่นแหละนะ เห็นเป็นเช่นนี้แค่นั้นครานี่แหละนะสังฆทานหนึ่งชุดเอ๋ยปล่อยสัตว์ให้หน่อยแลจะได้แก้มีบุญหนุนนำหนอยี่สิบตัวได้ก็ดีพอแค่นี้หนอก็ได้แล้วท่านเอ๋ย
ได้เลย พร้อมจะบวชเมื่อไหร่
บวชแล้วค่ะ ตอนนี้บวชอยู่ค่ะ
บวชนี้บวชแล้วเริ่มเลย ห้าสิบวัน
เจ้าค่ะ
สายหยุดจะได้ไป เกิดได้แล้ว อ่า เรียบร้อย
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ